Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้เรามาเล่นแพนดี้นะครับ ในโหมด rank นะครับ ใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งดาฟาร์มเนี่ยสีแดงนะครับ ได้ทำการ buff มานะครับผมเราก็จะมาเล่นแพนด้ากับดาฟาร์มแดงนะครับ เราจะไปดูกันว่าเราจะโดดทีเดียวนี่หายไปกับน้ำหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำการปิดการแจ้งเตือนสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ buff blue นะครับกับแพนด้านะครับผมนะ skin เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาดิครับ ก็เวลาเราเจอแก๊กนะครับแบบในสถานการณ์ที่แบบว่าจะโดนดึงแน่นอนนะครับ ก็เอาตัวไปรับนะครับผมนะอย่างน้อย buff เราก็จะไม่โดนนะครับเราก็จะไม่ฟาร์มช้ากว่ากว่า buff แบบว่า buff โดนดึงนะครับ พูดอาจจะติดขัดนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นเสร็จก็ cast เลยนะเพราะว่าบ่ายตอนบ่ายต้องไปทำงานต่อนะครับก็รีบทำก่อนนะครับผมนะก็ตื่นมาก็ทำเลยนะครับโอเครอมาฟาร์มต่อแล้วกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงโอ้ยเนี่ยมันจะแลกแต่เช้าเลยเหรอนะโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อสิบเอ็ดโมงนะครับไม่ไม่เรียกเช้าบอกว่าไม่เช้าไม่น่าเช้านะดูทรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อนนะครับสำหรับแพนด้านะก็มากับ skin สายฟ้านะครับผมในแพนด้านะครับน่าจะได้นะครับฟลอเรนติโนนะอะไรเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่รู้ใจเพื่อนไม่รู้ใจเลยนะครับโอเคเราขึ้นก่อนละกันนะครับออกรองเท้าก่อนนะชิ้นแรกนะครับผมที่เราจะออกนะครับจะได้เดินเกมได้ตึงๆนะครับผมเดี๋ยวเอา dark ก่อนละกันนะครับมาหมดครับทูลงทูเลนนะครับผมปั๊บโอเคโอ้ยไกลเกินเอื้อมถึงนะครับไม่งั้นเราเข้าไปซับสักทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวแอบพุ่งก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาเอามังกรก่อนนะครับ ปั๊บ โอเค เฮ้ย อืม ตี ตี สำหรับตัวของแพนด้านะครับ ก็เป็นฮีโร่เก่าแก่ มาจากยุคเก่าเลยนะครับ แต่ก็ เป็นตัวที่เล่นมันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนจังหวะนี้โดนทำไปหนึ่งทีครับ ปั๊บแดนมาตึ๊กเออ นะครับ ก็สำหรับแพนด้าเนี่ยเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะทุก skill มึงหนีได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill สอง skill dash นะครับ ว่าเวลาเรา dash ผ่านอะไรเนี่ย มันก็จะได้โล่นะครับ แล้วก็เป็น skill หนึ่งนะครับที่ทำ damage ตีสองทีนะครับ ปักปักปัก แล้วก็ ulti ในการกระโดดทับนะครับ อุ้ย นะครับผมนะ ต้องบอกเลยว่าแพนด้านี่ก็เป็นตัวที่เมื่อก่อนผมได้ชอบเล่นเป็นอย่างมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรามาเล่นสักหน่อยนะครับ นะ เฮ้ย ปั๊บ ดันมาทีที ปั๊บปั๊บปั๊บอาตีเลย ตี ร้อย อีกสักที แดดมา ตี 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 ปั๊บ โอเค นะครับผมนะ ก็บอกเลยนะครับว่าแพนด้าเนี่ยเป็นตัวโกงนะครับ แพทนี้เลย มาครับผมจังหวะนี้นะครับ เราจะได้สักคิวไหม ปั๊บ อาตีเลยละกัน โอ้โห กาลีใส่กระสุนมาอย่างงี้นะครับ ปั๊ดเออ กาลีกาปื้ออุ้ย กาลีฟิกเกอร์นะครับ ไม่งั้นหมูไส้ละนะครับผม ชิ้นต่อไปอ้อเป็นโบรเคนสเปียร์นะครับ หลังจากที่เราได้ดาฟาร์มแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะอ้อคีด้วยนะครับ น่าจะเพิ่มความแรง นะครับผม โอเค ปั๊บ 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 เฮ้ย กาลีกาปื้อโดยทำเป็นหนึ่งทีครับจังหวะนี้ ปั๊บ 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 เรียบร้อยนะครับ กูไม่ได้เฉย ฮัลโหล คือจังหวะมาเนี่ยผมคิดว่าผมได้แล้วนะจังหวะนั้นนะโอเค โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้ ให้เด็กมันโตบ้างนะครับ นะ โอเค แล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับ ก็เวลาผมเล่นแพนด้าเนี่ย มันเป็นตัวที่แบบจ่าย skill นะ มันฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบนะ ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันก็เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีนะครับ damage แรงนะครับผมแพนด้านะ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเก้าอันนี้ ulti เป็นหนึ่งที อืมเรียบร้อย นะครับผม คือทับเป็นตายนะ เจอใครทับ เจอใครทับนะครับผม ต้องบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ ตอนนี้เกมเราก็นำแบบสุดๆ หยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค อืม อืม ฟาร์มไปนะครับ เฮ้ย นะครับผม เมื่อกี้ง่วงนอนนะหาไปหนึ่งที เฮ้ย ฟราเนติโน สักที จังหวะนี้นะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บอาติ โอ้ยจะตายแล้วอีกนิดนึงเออนะครับ ฟาเลนเลอร์จะสู้มี่แผนดีนะครับผม ยากไปหน่อยนะน้อง เฮ้ย มีประเด็นอะไรอะ โอ้โหประเด็นเยอะจริงๆเฮ้ยกะลีกระปื้ออ๋อเจ็บ นะครับผม โอ้โหไอ้สู้กูหมุนอยู่นั่นแหละอ๋อได้อยู่นะครับโดดทับไปหนึ่งทีปั๊บ โอ้โหเมื่อกี้ไม่โดนนะครับโดนแบบเฉียวๆดัดบาตีเออนะครับผม โอเคเอาตัวนี้ต่อนะครับ ผมเป็นไรไม่รู้ชอบปาตีตัวเนี้ยไม่รู้เป็นไรนะครับ จังหวะนี้นะครับผมทูเลนนะ อาร์ตี้ยัดหน้าเรียบร้อยนะครับ ห้าวอย่างงี้ก็ตายสิครับพี่ทูเล่งนะครับผม เอาไว้เยอะเยอะเยอะนะครับ แล้วทีมกูตายไปสามตัวโอ้จบละเดี๋ยวฟาร์มเล็กก่อนละกัน โอเค โอเคนะครับผม เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่า กระโดดทับไปหนึ่งทีปั๊บ อืม โอ้ยนั่นไม่ตายนะผมนะสำหรับนะของ ตัวอะไรวะฟาเรนติโนนะครับปั๊บ กิวเดอร์อืมเรียบร้อยนะครับ มาดิครับแกรก สักทีไหม โอ้เพื่อนกูเอาสุดว่ะเพื่อนกูใส่สุด โอ้ฟาเรนเอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า จังหวะนี้ได้มาอ่านตีหนึ่งสเต็ปเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ แค่ตอนนี้นะครับผม เฮ้ย กระโดดทับไปหนึ่งสเต็ป โอ้โหโอ้โหแทงกูก็ไม่เว้นนะ <laughs> ไปไม่ได้ก็ล้วงแครี่ล้วงอะไรแล้วครับ แทงถึงก็ อย่าไปโดนใส่เลย เมื่อกี้นี่แบบจังหวะมันมาไงมันก็ต้องใส่นะครับ ฟาร์มเฮ้ยไม่ เฮ้ยมาเลยครับ อืมเรียบร้อย โดดเป็นตายนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค นี้อยากเอาตัวบางๆนะครับกาลีโอ้กาลีแม่งยืมแบบโฟดิชั่นโคตรดีอ่ะแบบ หลังสุดจริงๆอ่ะ ลงลงไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน ปั๊บโอ้ยเกือบตายโทษทีนะเพื่อน โอเค ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาปั๊บโอเค บูม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค เอ่อ ยังไงดี อืม โอเค อืมโอเคนะครับ โอ้ยกูจะขึ้นได้ไหมในเกมเนี่ย นะครับ สักทีเดียววะ ทูเลนปั๊บกระโดดไปหนึ่งทีปั๊บจังหวะนี้เก็บห้าหรือเปล่าโอ้โห เก็บห้าก็พี่มึงสิโดนดึงขนาดนี้กูท้อ โอเคนะครับปั๊บ อาบูก็ละกันปั๊บ ปั๊บ โอเค ตอนนี้เราก็ฆ่าไปสิบเอ็ดตัวนะครับแต่หนึ่ง assist ไปสี่นะครับเคลียร์บนกันแล้วกันนะครับทำ wave สูงๆไว้ นะ โอเค ตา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 เฮ้ยเจอโจทย์อืมเรียบร้อยแวนเฮลซิงนะครับ เอาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนชอบกดแวนมานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมผมหรือทีมเขานะ คือแวนเต็มเซิร์ฟนะครับเอ้ากูยังไม่ได้เล่นเลยเอาเอาเฮ้ย วู้ว้าว โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับก็จะพยายามอัดคลิปทุกวันแล้วก็ลงทุกวันนะครับก็ ช่วงนี้ก็จะไต่ rank เรื่อยๆแล้วนะครับก็ไม่ได้ไต่นานนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบุย